เสาร์ที่
กราบขอนมัสการ หลวงปู่ทวดนะครับ ก็สวัสดีนักสะสมและศึกษาพระเครื่องทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับน้าลึกเมืองช้างตามหาพระแท้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆ เป็นวันพักผ่อนของทุกท่านนะครับ ก็ มาส่องพระกับวันหยุด ด้วยกันนะครับ ก็เป็นวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ก็เป็นวัน เสาร์ที่ห้าฤกษ์งามยามดี เดี๋ยวเรามาส่องพระด้วยกันนะครับ ครับก็วันนี้มี พระเกจิท่านหนึ่งที่ทางภาคอีสานนับถือและก็ศรัทธาอย่างมากครับ ครับก็เป็นพระปิดตา เนื้อผงนะครับของหลวงพ่อนกนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ครับลืมเปิดไฟ ครับก็ หลวงพ่อนกหรือว่า พระอาจารย์นก ทิตธรรมโมนะครับวัดเขาบังเหย ชุมพลศรีมารามครับท่านอยู่อำเภอ เทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมิ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดแล้วก็เนื้อหาสาระพระปิดตาองค์นี้เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวตัดซีนกันก่อน ครับก็มาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็ถ้าดูตาเปล่าก็จะ รูปแบบรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆครับว่าเนื้อหาสาระแล้วก็ ความสวยงามของพระองค์นี้เป็นยังไงนะครับ ครับก็จะเป็น ทรงนะครับเป็นทรงเป็นพิมพ์ สังกระจายนะครับ พระสังกระจาย มีการปิดตานะครับ ก็มี การฝังตะกรุดอยู่ด้านหน้านะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินก็ถ้าเกิดผ่านกาลเวลา หรือว่าโดนความชื้นหรือว่ามีความชื้น ก็จะออกสีดำๆนะครับ อ่ะครับก็ องค์นี้ก็ผม ได้มานะครับได้มาจากพี่ชายที่แสนดี นะครับแล้วก็เป็นที่เคารพของผม ให้มาเก็บไว้บูชานะครับก็คือให้ฟรีนั่นแหละครับให้มาบูชา ก็ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ ศึกษาหรือว่า สนใจเรื่องของพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บหรือไม่ได้ซีลไว้นะครับ ก็วางไว้บน วางไว้บนพานนะครับบนหิ้ง ก็ทำให้เกิด โดนความชื้น โดนอากาศที่มีความชื้นนะครับแล้วก็มีการ อา อาจจะโดนน้ำในช่วงที่นะครับสรงน้ำพระช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ทำให้เกิดเป็นสีดำนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นพระที่ เราเคารพนับถือแล้วก็ศรัทธาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ด้านหน้าก็จะมี การปิดตาของ พระสังกัจจายนะครับ เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของท่านนะครับก็จะเป็นการออกแบบ ถ้าเกิดทุกท่านที่ศึกษาหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่เขา ตามหาหรือแสวงหาก็จะรู้เลยว่าเป็น หลวงพ่อนกนะครับ ครับก็ ลักษณะของเนื้อผงก็จะเป็นการจัดสร้าง แบบรวมมวลสารนะครับ โดยหลายๆมวลสารที่ หลวงพ่อท่านเก็บและสะสมไว้นะครับ ก็จะออก คล้ายๆเหมือน อสองใกล้ๆครับคล้ายๆเหมือน เนื้อเกสรนะครับแต่ก็ ยังไม่ถึงขนาด มัน แล้วก็มีความมันความ ชุ่มชื้นเหมือน เนื้อเกสรขนาดนั้นครับ ก็จะมี ลักษณะ ของรูนะครับรู ที่เป็นช่องๆอยู่ทั่วองค์นะครับก็เป็นการ กดพิมพ์แล้วนะครับ ช่วงผสมมวลสาร ทำให้เกิดฟองอากาศนะครับ พอมีฟองอากาศก็จะเป็นรูโดยธรรมชาตินะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเป็นจุดพิจารณาก็ ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า บางจุดบางองค์ เรามองเป็นธรรมชาติ นะครับดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อผงก็ สามารถพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจได้นะครับ ถ้าเกิดมี เนื้อที่ เนียนๆไม่มีฟองอากาศหรือดูสวยงาม แล้วก็เนียนตามากเกินไปก็ให้ทุกท่านวางก่อนนะครับก็ องค์นี้ก็ ถือว่ามาศึกษาแล้วก็ รับความรู้ไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็มีฟองอากาศนะครับทำให้เกิดเป็นรู พิมพ์ก็จะ มีความคมบ้างเป็นบางจุดนะครับมีอย่างตรงนี้ก็คมนะครับ ตรงนี้ก็คมแต่ก็คมไม่มากครับสำหรับ เนื้อผงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบร่องโค้งๆนะครับ ของพระเนื้อผง อันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์ทุกเกจินะครับ ก็ให้ดูลักษณะของ เนื้อผงแท้ๆของหลวงพ่อนกเนี่ย มีลักษณะยังไงนะครับ ใบหูก็จะมานะครับปกบ่าถึงบ่า เป็นเอกลักษณ์ของพระสังกัจจายนะครับ พระแห่ง ความมั่งมีสีสุขพระแห่ง มีกินมีใช้ตลอดกาลนะครับก็ พระสังกัจจายนี่แหละครับ โอเคครับด้านล่างก็จะมีคำว่า เขาบังเหยนะครับก็เป็นชื่อวัดนะครับชื่อย่อของวัดนะครับ ชื่อของวัดเต็มๆก็จะเป็น วัดเขาบังเหยนะครับชุมพลศรีมารามนะครับ ด้านหน้าก็ ดู จดจำพิมพ์จดจำรายละเอียดจดจำเนื้อหาของ เนื้อผงไว้นะครับ ก็จะดู ไม่ได้มีความเรียบร้อย ซ้ายอาจจะ หนา หรือ ใหญ่กว่าข้างขวาอะไรพวกนี้ครับ นี่แหละคือธรรมชาติของพระเนื้อผงที่ มีการกดพิมพ์ โดยมือนะครับไม่ใช่พิมพ์ด้วยพิมพ์หรือว่ากดพิมพ์ด้วยเครื่องนะครับ ก็จะมีแต่ละองค์จะมีความแตกต่างกัน แต่รูปร่างลักษณะก็จะเหมือนกันนะครับแต่บางจุดบางที่ จะไม่เหมือนกัน ทั้งหมดนะครับ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ ออกล่ำๆนะครับดู มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูด้วยตาเปล่าก่อนครับ ท่านก็จะมีความเอิบอิ่มมีความสมบูรณ์นะครับ ดูแล้วก็สามารถ นำไปใช้พุทธคุณได้เลยนะครับมีกินมีใช้ตลอด ทั้งปีนะครับตลอดทั้งชาติ สำหรับพระสังกัจจาย หลังก็จะมีครับเม็ดพระศพ หรือว่า เกศาหลวงพ่อ พระองค์นี้นะครับ มีเป็นเม็ดเม็ดคมชัด ครับบางจุดก็อาจจะไม่ชัดแต่ต้องมีบางจุดที่ต้องชัดนะครับ อ่านะครับชัดเจน เป็นธรรมชาติของเนื้อผงอยู่แล้วครับ มี สังคติที่ พิมพ์ มาตั้งแต่ไหล่นะครับ ตั้งแต่ไหล่มาจนถึง ตรงกลางของ หลังนะครับคือประมาณหน้าอกด้านหน้า นะครับก็ ด้านหลังก็จะมีนะครับมียัน เขาเรียกยันหดนะครับยันหด อยู่ด้านหลังของ พิมพ์พระสังกัจจาย โอเคครับก็เขาเรียกว่าพุทธคุณ ในเรื่องของ แคล้วคลาดนะครับแล้วก็เป็นมหาอำนาจนะครับเป็นมหาอุดนะครับ ก็แก้คุณไสยแก้มนต์ดำได้นะครับ สำหรับยันหด โอเคครับก็ สังเกตได้ว่าจะมี การฝังนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เพชรหน้าทั่งนะครับเป็นเพชรหน้าทั่งเพชรหน้าทั่ง ก็ถ้าเรียกเป็น ภาษา เมืองนอกก็จะเรียกว่าไพไรนะครับไพไรหรือผลึกแร่นะครับผลึกแร่ที่ มีการ รวมตัวกันจนเป็น ก้อนเหมือนก้อนหินนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าแร่นะครับแร่แห่ง ความโชคลาภนะครับ แร่แห่ง การนำโชคลาภมาสู่ชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นแร่ในการคิดบวกนะครับ แร่แบบนี้ก็ทาง พ่อค้าแม่ค้านี่ จะมีค่านิยมอย่างมากนะครับก็จะเก็บไว้ในถุงแล้วเก็บไว้ติดตัวนะครับ เพื่อเป็น ในการดำเนินชีวิตมี โชคมีลาภในการค้าขาย นะครับ ก็จะมีความ เงาเงามีความเงาความสะท้อนแสงคล้ายๆ เป็นทองนะครับ อยู่ด้านใน อ่ะโอเคครับก็ ข้างหลังก็จะมี เนื้อที่เป็นคล้ายๆเนื้อเกินหรือเป็น เนื้อที่ติด ไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับเป็นเอกลักษณ์หรือธรรมชาติของเนื้อผงอยู่แล้วนะครับ ก็มีคำว่า สิบนะครับ สิบกุมภา สี่หนึ่งนะครับ ก็ มีเป็นการจัดสร้างเมื่อ วันที่สิบกุมภาพันธ์ สองห้าสี่หนึ่งนะครับก็มี วาระ จัดสร้างที่ชัดเจนนะครับ ก็เป็น วันที่สิบนี้ก็เป็น คล้ายวันเกิดของหลวงพ่อท่านนะครับวันที่สิบกุมภา นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อท่านนะครับของหลวงพ่อนก อ่าโอเคครับก็มาดูด้านข้างกันแล้วกันครับด้านข้างก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ อ่าครับดูง่ายนะครับ มีอ่าเส้นเป็นเส้น แผ่นกว้างๆนะครับ ธรรมชาติของ เนื้อผงนะครับก็ไม่เหมือนกับ เหรียญนะครับเหรียญก็จะมีอ่า ขอบตัดหรือตัวตัดแต่ส่วน เนื้อผงก็จะเป็น รูปแบบลักษณะของเนื้อผงโดยเฉพาะนะครับ เวลามีการกดพิมพ์นะครับ ก็ยังพอมีเส้นคมๆ คล้ายๆบ้างอยู่นะครับเส้นคมๆ อ่ะนะครับตรงนี้ครับ อ่านะครับก็มี สองข้างก็เหมือนกัน แต่จะมีความไม่เป็น อ่า รูปแบบหรือลักษณะ จะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีเอียงเอียง อ่า สูงต่ำนะครับ ตามแบบฉบับของเนื้อผง ก็ อันนี้ก็อย่าไป ยึดติดหรือว่าไป มองว่าเป็นตัวตัดหรือว่าเป็น จุดพิจารณานะครับเพราะว่า เหรียญ ที่ผมเคย เนื้อเหรียญที่ผมเคย คลิปก่อนๆนะครับอันนั้นเป็นเฉพาะ หรือเอกลักษณ์ของเนื้อเหรียญนะครับแต่เป็น เนื้อผงนี่ จะไปเป็นจุดจุดชี้ เป็นชี้ตายหรือจุดพิจารณาไม่ได้นะครับเพราะว่า เนื้อผงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับทุกองค์จะไม่เหมือนกัน บางจุดบาง ที่นะครับก็จะไม่เหมือนกันจะมีความแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าเป็นการกดมือนะครับ ใช้มือกดพิมพ์ ก็ยัง ใช้ในการเป็นจุดพิจารณา เรื่องของ บั้งหรือว่าตัวตัดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นเส้น นูนๆมีการปลิ้น ในการกดพิมพ์พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ อย่างนี้ครับมีการกด แล้วก็ กว้างบ้างแคบบ้างนะครับเส้นไม่เท่ากัน โอเคด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวฐานนะครับหรือว่า ฐานด้านล่าง ก็จะไม่มีรายละเอียดนะครับเป็นผิวเรียบๆนะครับ ก็จะมีฟองอากาศที่แตกตัว ทำให้ผิว เป็นหลุมนะครับเป็นหลุม หลุมเล็กๆนะครับไม่ถึงกับบ่อ อันนี้ธรรมชาติอย่างที่กล่าวไว้นะว่า ธรรมชาติของผิว ของเนื้อผงก็จะ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ดูโดยรวมส่วน องค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็น องค์ที่มีการอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งไว้ บางองค์ ก็ได้ยินเสียงไม่ชัดหรือไม่ได้ยินเลย บางองค์ก็มีเสียงนะครับ ส่วนองค์นี้ก็จะมีเสียงที่ชัดเจนนะครับมีกิ่ง ผมลอง เขย่าดูนะครับว่า ได้ยินกันไหมครับ ก็พอได้ยินอยู่แต่ถ้าเกิดองค์จริงก็เขย่าใกล้ๆหูนะครับใกล้ๆหูก็จะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ก็องค์นี้ถือว่า ทั้งนิ้วมือนะครับทั้งนิ้วมือทางรูป รูปลักษณ์ต่างๆก็ถือว่าสมบูรณ์มาก นิ้วมือ ครบนะครับชัด เกศา หรือว่าเม็ดประสบนี่ก็ชัดนะครับ ชัดเป็นบางที่นะครับ จะชัดทุกที่เลยเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วก็เสียงกริ่งนี่ก็ชัดเจนนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ก็เหลือเพียงว่าการจัดเก็บที่ ไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าดูแลไม่ดีทำให้เกิด มีความชื้นไปโดน ตะกรุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าองค์นี้ผมได้เก็บไว้บูชานะครับ ไม่ได้ แบ่งปันนะครับเพราะว่ามีองค์เดียว บางเพจก็ เปิดไว้แพงมากกับสูงมากหลักหมื่นนะครับ โอเคครับก็ สำหรับ หลวงพ่อนกเองครับหลวงพ่อนกก็เป็น เป็นพระนะครับสายปฏิบัตินะครับเป็นพระสายปฏิบัติก็คือเป็นศิษย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน ครับก็ ท่านได้ไป ฝากตัว เป็นศิษย์ของ หลวงปู่แหวน ที่ ดอยแม่ปังครับจังหวัดเชียงใหม่ก็ท่านได้ไปศึกษาตำรับตำราจากหลวงปู่แหวนมานะครับ การ การจับการส่องอาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่า ปกติแล้ว บางผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะ บางผู้เชี่ยวชาญก็จะจับนะครับจับ จับฐานแล้วก็จับ ศีรษะ หรือว่าเศียรของหลวงพ่อหรือว่าองค์พระนะครับ ส่วนผมเองก็ไม่กล้าจับนะเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีก็เลย อาจจะ การจับการส่องทำให้ดู ไม่ค่อยถนัดหรือดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยากจะ ถ้าเกิดศรัทธาแล้วก็อยากจะไม่อยากจะไป จับหรือว่าไปถูกเศียร หลวงพ่อท่านหรือว่าองค์พระนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้กับการส่องพระวันหยุด สบายๆด้วยกันนะครับก็ขอ ให้ทุกท่าน มีความสุขในการส่องพระ กับช่องตามหาพระแท้แล้วกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตาม ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่เปิด เปิดการมองเห็นให้หลายๆท่านได้เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์ กดติดตามกดสับตะไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ก็ ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ